สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้จะเป็นคลิปพิเศษที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของดาวพระมฤตยูที่โคจร รีเทิร์นย้อนกลับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมปีหกห้าจนถึงวันที่แปดมีนาคมปีหกหกเลยนะคะสามเดือนนี้นะคะที่ดาวมฤตยูมีการ รีเทิร์นย้อนกลับปกติแล้วดาวมฤตยูนี้นะคะจะโคจรเดินหน้าเจ็ดปีจะมีการเปลี่ยนอยู่หนึ่งครั้งนะคะแต่ในรอบนี้นี่มีการโคจรย้อนกลับด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงภาพรวมในการวางแผนชีวิตเท่านั้นนะคะและในรอบนี้อาจารย์จะเน้นในเรื่องของลัคนาราศีเกิดด้วยนะหากท่านใดที่ไม่ทราบว่าท่านเป็นคนลัคนาราศีเกิดอยู่ราศีอะไรท่านสามารถส่งรายละเอียดตามที่อาจารย์จะพูดดังนี้ให้ครบนะคะส่งมาทางคอมเมนต์เท่านั้นนะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะทยอยตอบให้นะคะเรียงตามลำดับคิวเพราะฉะนั้นเนี่ยขอทุกท่านส่งมาอันดับแรกคือปีพศที่ท่านเกิดอันดับที่สองคือเดือนเกิดอันดับสามวันที่ที่ท่านเกิดอันดับสี่คือเวลาเกิดนะคะที่ชัดเจนไม่เอาประมาณไม่เอาช่วงเวลาอันดับที่ห้าคือจังหวัดที่ท่านเกิดขอให้ท่านส่งมาให้ครบห้าอย่างนี้ในคอมเมนต์นะคะแล้วอาจารย์จะทยอยผูกดวงให้หากส่งมาไม่ครบเนี่ยอาจารย์ผูกดวงไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะ ดาวพระมฤตยูนี้นะคะสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ไทยเขาจะใช้เลขศูนย์นะเป็นอากาศธาตุจัดเป็นดาวที่ให้ผลทางด้านดีและด้านร้ายด้วยทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ดวงดาวทุกดวงในดวงชะตาของพวกเรานะคะก็มีทั้งสองด้านเสมอเหมือนกันนะคะทั้งด้านดีและด้านไม่ดีและทางดาราศาสตร์นะคะเขาจะเรียกดาวดวงนี้ว่าดาวยูเรนัสซึ่งครูโหรของพวกเรานะคะได้กำหนดคำจำกัดความไว้ว่าทายภัยอาเพศให้ทายพระมฤตยูพอเราฟังดูแล้วเนี่ยเราก็จะนึกถึงแต่เพศภัยนะคะสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชวนน่ากลัวนะคะแต่จริงๆแล้วมันก็ใช่ในส่วนหนึ่งแต่แท้จริงดาวพระมฤตยูนี้นะคะจะส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงนะในเชิงปฏิวัติเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบไม่ย้อนกลับนะคะไปทำสิ่งนั้นๆอีกหรือว่ายากที่จะย้อนกลับไปแก้ไขสิ่งนั้นๆได้ท่านลองสังเกตเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ดาวพระมฤตยูนี้นะคะ ก็โคจรเดินหน้าอยู่ในตำแหน่งนี้ทับดวงเมืองของประเทศไทย ทำให้ตั้งแต่ปี ห้าสิบเก้า ที่ผ่านมานะ ประเทศไทยเรามีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่เห็นชัดเลยนะคะ คือการใช้แอปกระเป๋าตังหรือสื่อโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินของพวกเราด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ก็อาจารย์ก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วย ซึ่งแน่นอนในดวงชะตาของเรา ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงแล้วอาจจะส่งผลดีในภายหลังกับพวกเราก็ได้ นอกจากนั้นแล้วนะ ดาวพระมฤตยูยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งลึกลับ สิ่งที่มองไม่เห็น วิญญาณ เทวอารักษ์ด้วย และยังเป็นเจ้าของเรื่องของพวกนักประดิษฐ์ นักคิดค้น นักวิทยาศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญ งานวิจัย ผู้วิจัย หรือเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสื่อโซเชียลออนไลน์อีกด้วยนะ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ และแน่นอนเมื่อดาวพระมฤตยูมีการ รีเทิร์นย้อนกลับแบบนี้ ไปอยู่ในภพสหัชชะของชาวลัคนาราศีกุมภ์ จะเกิดอะไรขึ้น จะตั้งรับอย่างไร เรามาดูกัน ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมปี หกห้า จนถึงวันที่ แปด มีนาคมปี หกหก เลย ดาวพระมฤตยูมีการรีเทิร์นย้อนกลับนะคะ มาอยู่ตำแหน่งสหัชชะของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ซึ่งภพสหัชชะนี้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสังคม เพื่อนฝูง การติดต่อ การมีปฏิสัมพันธ์ การเดินทางระยะใกล้ๆพี่น้องนะคะ ที่คานตามกันมา ทำให้วิถีชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมภ์ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของแวดวงคนในสังคมรอบข้างของท่าน บางท่านก็ได้เพื่อนสังคมใหม่ๆเข้ามา อาจจะเป็นคนเก่งคนต่างชาติ หรือเป็นคนที่มีความคิดแปลกๆไม่เหมือนใคร บางท่านก็ได้เดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่ที่ไม่เคยไปด้วย บางท่านที่ทำงานที่ต้องมีการติดต่อพูดคุยเจรจา ตัวแทนในหน้านี้กลับส่งผลดีนะคะ ทำให้งานที่ท่านทำนั้นน่ะมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปด้วย เรียกว่าใครทำงานที่ต้องมีการเดินทางนะคะ ที่ต้องมีการติดต่อผู้คนมากมาย หรือไปพบปะลูกคงลูกค้า หรือการออกอีเวนต์ แล้วใช้สื่อโซเชียลเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาประกอบการทำงานของท่าน นับว่าให้ส่งผลดีกับท่านในช่วงนี้ด้วย หรือท่านใดนะคะ ทำงานทางด้านการติดต่อ ดีลงานกับบริษัทต่างชาติ หรือพวกตัวแทนการขายเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องอุปโภคบริโภคที่ทันสมัยเนี่ยกลับส่งผลดีท่านจะปิดการขายได้เป็นกอบเป็นกำเลยแต่ในมุมกลับกันสำหรับบางท่านนะคะก็มีปัญหาขัดแย้งกับเพื่อนฝูงคนในสังคมรอบข้างของท่านทำให้ความสัมพันธ์นะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางท่านก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อการนัดหมายผิดพลาดเกิดการเลื่อนนัดไม่เป็นไปตามกำหนดที่เคยคุยกันไว้ด้วยบางท่านก็เกิดปัญหาจากการเดินทางจุกจิกประสบอุบัติเหตุซุ่มซ่ามเหตุจากการเดินทางเพราะความประมาทของท่านนะคะดูแล้วเนี่ยอาจารย์ต้องพูดทั้งสองด้านให้ท่านเข้าใจเพื่อท่านจะได้รับมือทางทางด้านดีและด้านที่ไม่ดีด้านดีท่านก็เก็บเกี่ยวไปด้านที่ไม่ดีท่านก็แค่ระวังเท่านั้นเองปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดดูแล้วเนี่ยดาวพระมฤตยูเนี่ยโคจรมาอยู่ตำแหน่งนี้อาจารย์มองว่าให้ผลดีกับชาวลัคนาราศีกุมมากกว่าผลเสียนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมนะคะต้องรีบเก็บเกี่ยวนะคะสิ่งที่ดีในสามเดือนนี้ให้ได้ส่วนปัญหาต่างๆอาจารย์มองว่าอาจจะเกิดจากการผิดใจกันกับเพื่อนหรือกับเพื่อนฝูงหรือกับสังคมหรือการติดต่อมีการผิดพลาดเลื่อนไม่เป็นไปตามกำหนดแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ท่านสามารถแก้ไขได้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะเมื่อท่านมาฟังอาจารย์พูดแบบนี้ท่านก็จะได้วางแผนได้ทันด้วยปัญหาต่างๆก็จะไม่เกิดอย่างแน่นอนและอาจารย์ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระราหูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่สามสิบมีนาปีหกห้าและจะอยู่กับเราแบบนี้ไปถึงตุลาปีหกหกเลยนะคะหากท่านไหนจะวางแผนระยะยาวกับดาวพระราหูท่านสามารถเข้าไปกดติดตามรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะและอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณคอมเมนต์พลังงานบวกดีๆที่มีให้กันเสมอมาเลยนะคะหากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะสวัสดีค่ะ